สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว สภานักศึกษาธรรมศาสตร์ แถลงประณามรัฐบาล ใช้ความรุนแรง สุมไฟปัญหาให้แก้ยาก ซัดรัฐบาล 2 มาตรฐาน ละเลยข้อเรียกร้อง โดยเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2563 สภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ออกแถลงการณ์เรื่อง ประณามสถานการณ์การชุมนุมและหยุดเพิกเฉยต่อเสียงประชาชน สืบเนื่องจากสถานการณ์การชุมนุมในวันที่ 17 พฤศจิกายนได้ปรากฏความรุนแรงจากกลุ่มผู้ชุมนุมอีกฝั่งจนบานปลายไปสู่สถานการณ์รุนแรงที่มีผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บ ทางรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนซึ่งเสนอโดยโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ iLaw ก็ได้ถูกปัดตกในที่ประชุมรัฐสภา สภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีความเห็นต่อกรณีดังกล่าวดังนี้ประการแรก สภานักศึกษามีความกังขาต่อการปฏิบัติภารกิจแบบ2มาตรฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นได้จากการที่เจ้าหน้าที่ให้ความร่วมมือและดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งเป็นอย่างดี แต่กลับปฏิบัติต่างกันกับผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่ง ทั้งยังปรากฏว่ามีการใช้ความรุนแรงจากกลุ่มผู้ชุมนุมหนึ่งใส่อีกกลุ่ม แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจกลับไม่แสดงท่าทีใส่ใจเท่าที่ควร ประการต่อมา การปราบปรามผู้ชุมนุมของเจ้าหน้าที่นั้น ปรากฏว่า มีการใช้สารเคมีและกระสุนยางใส่ผู้ชุมนุม อันเป็นการกระทำที่รุนแรง โดยเฉพาะกระสุนยาง อันเป็นที่รับรู้ว่าสามารถสร้างความเสียหายให้กับร่างกายของผู้ที่ถูกกระสุนได้อย่างสาหัส การที่เจ้าหน้าที่รัฐมุ่งใช้กระสุนยางเป็นอาวุธในการปราบปรามประชาชน จึงสะท้อนท่าทีที่มองประชาชนเป็นศัตรูอย่างชัดเจน ประการสุดท้าย การปฏิเสธร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ด้วยความเคารพการกระทำของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภาบางท่าน นอกจากจะเป็นการละเลยเพิกเฉยต่อเสียงของประชาชน ที่ได้เข้าชื่อเสนอแก้ร่างรัฐธรรมนูญร่วมแสนแล้วยังปราศจากเหตุผลและหลักการรองรับที่ชัดเจน ตลอดเวลาการอภิปรายได้ปรากฏการป้ายสี มุ่งโจมตีองค์กรว่าเป็นเครื่องมือที่รับเงินจากต่างชาติ โดยละเลยถึงหลักการและแก่นสารของการเข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญของประชาชน อันเป็นการสะท้อนถึงความเพิกเฉยและไร้วุฒิภาวะที่จะรับฟังข้อเสนอปฏิรูปของประชาชน ณ ขณะนี้การต่อสู้เพื่อพิทักษ์สิทธิประชาชนของราษฎรยังไม่สิ้นสุดลง แต่ท่าทีของรัฐบาลในขณะนี้นอกจากจะเป็นการละเลยต่อปัญหา ยังเป็นการสุมไฟ ให้ปัญหาเหล่านี้กองสูงและแก้ไขยากขึ้นไปอีก สภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลเปลี่ยนท่าทีและรับฟังเสียงข้อเรียกร้องปฏิรูปของประชาชนเพื่อให้การแก้ปัญหาตามกลไกในรัฐธรรมนูญยังมีความเป็นไปได้อย่าตอบโต้ประชาชนด้วยความรุนแรงอย่าเพิกเฉยต่อการปฏิรูปตามกลไกสภาและรัฐธรรมนูญอย่างจริงจังมิฉะนั้นการแก้ไขปัญหาตามระบบจะไม่อาจเกิดขึ้นและจะเป็นเงื่อนไขที่ผลักไสให้ประเทศไทยเดินหน้าสู่ความขัดแย้งที่บานปลายต่อไป โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นยากเกินเยียวยาสรุปสั้นๆง่ายๆคือเผด็จการมันจะครอบครองทุกอย่างโดยอาศัยสร้างคำพูดสวยๆและหลอกชาวบ้านที่ไม่เคยรู้อะไรเลยโคตรจะชั่วสองมาตรฐานนี้แหละจะนำพาประเทศชิบหายครับ รัฐบาลชุดนี้เลวมากประชาชนต้องลุกขึ้นสู้ครับ จริงค่ะรัฐเลวมากไม่เคยฟังประชาชนเลยไม่รู้ว่าจะเอาคำไหนมาด่าแล้วค่ะอยากรู้จังว่าประยุทธ์กลางอยู่ทุกวันนี้เพราะใครใช่ใช่ใช่รัฐบาลนี้กลายเป็นตัวสร้างปัญหากับประชาชนเสียเองจริงใครใส่เสื้อเหลืองคือคนดีต่อให้ทำเลวระยำต่ำตมสถุนงอกง่อยแค่ไหนก็ว่าดี งานนี้โดนกระหน่ำแน่เยาวชนปลดแอกแถลงการโต้กลับรัฐบาลปมบิ๊กตู่งัดกฎหมายขั้นเด็ดขาดจัดการม็อบเยาวชนปลดแอกลั่นฟางเส้นสุดท้ายขาดแล้ว เมื่อรัฐจะใช้นิติสงครามเต็มรูปแบบอาจรวมถึงมาตรา 112 โดยเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2563 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ออกแถลงการณ์ต่อเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองโดยได้ระบุว่าจากสถานการณ์การชุมนุมในห้วงที่ผ่านมาซึ่งรัฐบาลและทุกฝ่ายกำลังร่วมกันหาทางออกโดยสงบและสันติบนพื้นฐานของกระบวนการตามกฎหมายและการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างไรก็ตามสถานการณ์ดังกล่าวยังไม่มีท่าทีที่จะบรรเทาลงแม้รัฐบาลได้แสดงความจริงใจในการแก้ปัญหาโดยหน่วยงานด้านความมั่นคงได้ใช้ความพยายามปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยรวมทั้งติดตามและประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดดำเนินการต่างๆตามหลักสากลด้วยความระมัดระวังโดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของการรักษาบรรยากาศของความรักความสามัคคีปรองดองของทุกคนในชาติเพื่อรักษาผลประโยชน์ของบ้านเมืองและประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นสำคัญ ปัจจุบันสถานการณ์ยังคงไม่คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนัก และมีแนวโน้มจะพัฒนาไปสู่ความขัดแย้ง นำไปสู่ความรุนแรงมากยิ่งขึ้น หากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปอาจเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติ และสถาบันอันเป็นที่รักยิ่ง รวมทั้งความสงบสุข ปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนโดยทั่วไป รัฐบาลและหน่วยงานด้านความมั่นคงจึงจำเป็นต้องเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติ โดยจะบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับ ทุกมาตราที่มีอยู่ดำเนินการต่อผู้ชุมนุมที่กระทำความผิด ฝ่าฝืนกฎหมาย เพิกเฉยต่อการเคารพสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น โดยจะดำเนินคดีต่างๆให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมของประเทศที่สอดคล้องกับหลักการสากลจึงขอแจ้งมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน ซึ่งล่าสุดเยาวชนปลดแอกได้ออกแถลงการณ์โต้กลับโดยระบุว่า นี่คือการประกาศสงครามกับประชาชนเต็มรูปแบบใช่หรือไม่ รัฐบาลของประยุทธ์ได้ออกแถลงการณ์โดยจะใช้นิติสงครามเต็มรูปแบบทุกมาตราที่มีอยู่ในมือนั่นอาจจะรวมถึง 112 หรือกฎหมายเอาผิดผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์ด้วย ฟางเส้นสุดท้ายได้ขาดลงแล้ว อนาคตของประเทศขึ้นอยู่กับข้าราษฎรทุกหมู่เหล่า พนักงานออฟฟิศ ชาวสวนชาวไร่ชาวนาและราษฎรทุกคน สันติวิธีนั้นมีหลายรูปแบบ การสาดสีและพ่นสียังจัดอยู่ในสันติวิธี แต่บนรัฐที่ล้มเหลวเช่นนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ การพยายามบิดเบือน และสร้างความชอบธรรมให้รัฐเกิดขึ้นอยู่เสมอดังเช่นในอดีต แต่ผองราษฎรจงอย่ายอมจำนน ถ้าไม่ลุกขึ้นสู้ ก็ต้องอยู่อย่างทาสไปอีกหลายทศวรรษ โปรดเตรียมพร้อมรับมือกับความเหลวแหลกของรัฐ #ราษฎร โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น นับวันพวกมันยิ่งเหมือนหมาจนตรอกเข้าไปทุกที นั่นคือสิ่งที่บ่งบอกว่าพวกมันหมดหนทางสู้แล้ว จะบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับที่ทรราชเขียนขึ้น รวมถึงพรบความสะอาดที่จับคนกินหมูกระทะในม็อบโคตรจะปัญญาอ่อน สวไม่ได้มาจากประชาชนแถมมีสิทธิ์เลือกนายกได้5 ปี มันสร้างมาสืบทอดอำนาจชัดๆ ทุเรศสิ้นดี น่าเสียดายที่มีคนบางกลุ่มยังโง่และดักดาน ไม่รู้ร้อนรู้หนาว และทนกับสภาพแบบนี้ได้ เมื่อคุณประกาศแล้วจะใช้กฎหมายรุนแรงกับประชาชนมือเปล่า อย่าคิดว่าประชาชนจะกลัว ประชาชนจะลุกขึ้นสู้ แต่จะสู้ด้วยแบบสันติวิธีไปจนถึงขั้นสูงสุด เช่นกัน สันติสันติ ไม่ควรทนอยู่ในกฎเกณฑ์แบบนี้อีกต่อไป อนาคตมองไม่เห็นจุดหมาย ลูกหลานจะต้องโตมาในยุคมืดแบบนี้ ที่คนชั่วครองเมืองหรืออย่างไร ฟางเส้นสุดท้าย มันได้ขาดตั้งแต่พวกมันเอาแต่พวกไม่สนประชาชน ทำอะไรไม่ผิด แถมได้ดีกันทุกตัวแล้ว ตั้งใจเป็นศัตรูกับประชาชนก็ไหนบอกว่าทุกๆเสียงมีค่าสมควรนำมาคิดคะแนนเพื่อเข้าร่วมเป็นรัฐบาลขนาดไพบูลย์เสียงแค่ 20,000 กว่ายังมาเป็นสสได้นี่ประชาชนแสนชื่อแต่ถูกเขี่ยใส่ขยะทิ้งไม่ใยดีไล่พรรคร่วมเห็บหมาที่สนับสนุนไอ้ตู่กับพวกสวะ250ตัวออกไปด้วยเลยคนดีเขาไม่ห่วงตำแหน่งอำนาจหรอกครับถ้าดีจริงๆเดี๋ยวก็ถูกเลือกมาใหม่อยู่ดีอะไรดีประชาชนรู้ประชาชนตัดสินได้มีแต่พวกกลัวพวกโกงเลือกตั้งเท่านั้นแหละที่ไม่กล้าลาออกเพราะรู้ดีว่า ทำชั่วไว้เยอะถ้าเลือกใหม่ยังไงก็ไม่ถูกเลือกแน่นอนเลยต้องโกงเข้ามา ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี